ท่านผู้แสวงบุญ เรามาถึงเมืองปาตลีบุตรแล้ว ข้าพเจ้าขออนุญาตสดุดีพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ผู้ที่เราชาวพุทธทุกคนเป็นหนี้บุญคุณของพระองค์ท่าน หากไม่ได้พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้มีสายตาอันยาวไกลแล้วไซ ป่านนี้ พุทธศาสนาอาจจะหายไปจากโลก เราทั้งหลาย ก็คงมิได้รู้จักพระพุทธศาสนา โอสถวิเศษของมนุษย์ทั้งปวง ท่านผู้เจริญ บัดนี้ท่านกำลังยืนอยู่ณ วัดอโศการาม ข้าพเจ้าขอให้ท่านน้อมใจ ย้อนระลึก ถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ปีพุทธศักราช 161 พระเจ้าจันทรคุปต์แห่งราชวงศ์โมริยะ ซึ่งเป็นลูกหลานเหลนของศากยวงศ์ ที่หลบหนีเจ้าชายวิทูตภะ พระโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งยกทัพไปล้างแค้น พวกศากยวงศ์ เจ้าชายวิทูตภะได้เข็นฆ่าทำลายศากยวงศ์จนราบเรียบ บางที่หนีทันก็หนีเตลิดเปิดเปิงขึ้นไปทางเชิงเขาหิมาลัย การต่อมาศากยวงศ์เหล่านั้นได้รวบรวมกัน ตั้งตนขึ้นเป็นราชวงศ์โมริยะ พระเจ้าจันทรคุปต์ปู่ของพระเจ้าอโศกมหาราชได้ยกทัพมาตีแคว้นมคธซึ่งยิ่งใหญ่มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าอชาตศัตรูจนถึงกษัตริย์องค์ต่อๆมา ช่วงเวลาเดียวกันนั้น พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้กรีธาทัพ มาจากดินแดนกรีกล่าอาณานิคมแผ่อำนาจมาจนถึงปากีสถานและอินเดีย ได้เตรียมเข้าตีแคว้นมคธเช่นกัน แต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ไม่อาจตีแคว้นมคธได้
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขออนุญาตกลับมาเล่า ถึงพระเจ้าจันทรคุปต์ผู้เป็นปู่ของพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าจันทรคุปต์ตีได้แคว้นมคธ แล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ ตั้งราชวงศ์ใหม่ ชื่อว่า ราชวงศ์โมริยะ ครองเมืองปาตลีบุตรสืบมา มีพระราชโอรส คือพระเจ้าพินทุสาร ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ต่อมา พระเจ้าอโศกมหาราช เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพินทุสารและพระนางธรรมา ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 184 เมื่ออายุได้ 17 ปี พระบิดาทรงให้ไปครองเมืองอุเชนี แคว้นอวันตี ท่านผู้แสวงบุญ ณ นครอุเชนี เจ้าชายอโศกได้พบรักและเสกสมรสกับสาวงาม นามว่าเวทิสา เวลาผ่านไป3 ปี เมื่อเจ้าชายอโศกอายุได้20 พรรษา มีพระราชโอรสองค์แรก คือเจ้าชายมหินทะ และอีก2 ปีต่อมา ก็มีพระราชธิดา คือเจ้าหญิงสังฆมิตตา ท่านผู้ใฝ่ธรรม ในปีพุทธศักราช 214 พระเจ้าพินทุสารสวรรคตลง เจ้าชายอโศก มีพระชนมายุได้30 ปี ได้เสด็จพร้อมกองทัพกลับสู่นครปาตลีบุตร เพื่อร่วมงานศพพระราชบิดา แต่ได้เกิดการเข้าใจผิดขึ้น ระหว่างเจ้าชายและเจ้าหญิงที่ประทับอยู่ในนครปาตลีบุตร เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกัน เจ้าชายอโศก นำกองทัพเข้าเมือง และได้ฆ่าเจ้าหญิง เจ้าชายและญาติพี่น้องทั้งหมดประมาณ100 พระองค์ จากนั้น เจ้าชายอโศกได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์ เมื่อพุทธศักราช 218 และได้สถาปนาพระนางอลันทิมิตตาเป็นพระอัครมเหสี ท่านผู้แสวงบุญ กษัตริย์หนุ่มนามอโศก คะนองศึก รบทุกครั้งชนะทุกครั้ง พระองค์ได้แผ่อาณาเขตไปทั่วชมพูทวีป รวมถึงเนปาล และปากีสถาน จนถึงการรบครั้งสุดท้าย ก่อนที่พระเจ้าอโศกจะวางดาบณสมรภูมิเลือดที่แคว้นกาลิงคะ หรือแคว้นอมริสาในปัจจุบัน ชาวกาลิงคะเป็นนักรบที่เก่งกาจใครๆก็เกรงกลัว ทั้งสองฝ่าย ต่อสู้กันอย่างห้าวหาญนานนับเดือน ในการรบครั้งนี้ ผู้คนบาดเจ็บล้มตายมากมายนับแสน แผ่นดินเจิงนองไปด้วยเลือด ทั่วทุกพื้นที่ มีแต่เสียงม้า เสียงดาบ และเสียงหวีดร้องร่ำไห้ระงม
หลังจากชนะศึกด้วยความเหนื่อยล้า พระเจ้าอโศกมหาราชแทนที่จะรำพองฮึกเหิมในชัยชนะอย่างเคย พระองค์กลับรู้สึกสลดพระทัย เบื่อหน่ายสงคราม และความตาย หลังจากได้ฟังพระธรรมจากสมณเณรอรหันต์ชื่อนิโครธ ได้พบพระอาจารย์โมคคริบุตติสะเถระ พระองค์เกิดปีติเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม ได้ประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะ เลิกทำสงคราม วางดาบเพื่อปฏิบัติธรรม เข้าวัดทำบุญถวายทาน และได้โปรดให้สร้างวัดถึง 84,000 วัดในแคว้นมคธ เท่ากับจำนวนสถูปในสมัยพุทธกาล และหนึ่งใน 84,000 วัด คือวัดอโศกราม ที่ท่านกำลังยืนลำพึงความหลังอยู่นี้ ท่านผู้แสวงบุญ ครั้งนั้น เมื่อองค์พระมหากษัตริย์ หันมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง พระสงฆ์ทั้งปวงก็เป็นที่ยอมรับนับถือของชาวเมืองทั้งปวง มีชื่อเสียง มีลาภสักการะ จนเป็นที่อิจฉาแก่นักบวชศาสนาอื่น แม้กระทั่งพวกอรัชชี และพวกมิจฉาทิฏฐิ ต่างก็อิจฉาและปรารถนาลาภสักการะด้วย จึงได้ปลอมตัวเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา แต่พระปลอมเหล่านั้นมีพฤติกรรมเลวร้าย นอกรีต จนพระภิกษุผู้มีคุณธรรม ลำบากใจที่จะทำสังฆกรรม ร่วมกับพวกเดียรถีย์เหล่านั้น พระโมคคัลลิบุตรติสสะเถระได้รับพระราชูปถัมภ์จากพระเจ้าอโศกมหาราชให้เป็นประธานทำสังคายนาครั้งที่3ขึ้นณวัดอโศการามแห่งนี้ ท่านผู้จาริกแสวงบุญ บัดนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชทรงเปลี่ยนนโยบายจากการรบเพื่อขยายอำนาจมาเป็นใช้ธรรมะนำประเทศ นอกจากพระองค์จะสร้างวัด 84,000 วัด สร้างโรงพยาบาล สร้างที่พักคนเดินทาง ทรงโปรดให้ขุดบ่อน้ำ สร้างอ่างเก็บน้ำ และได้เสด็จธรรมยาตราไปนมัสการสังเวชนียสถาน 4 ตำบล รวมทั้งสถานที่สำคัญต่างๆที่พระพุทธองค์เคยเสด็จไปเมื่อครั้งพุทธกาล และได้โปรดให้สร้างเสาอโศกศิลาจารึกไว้ณสังเวชนียสถานทั้ง4ตำบล และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆด้วย เพื่อเป็นหลักฐานว่า สถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ ที่พระพุทธองค์พระศาสดาเอกของโลกได้ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนาและปรินิพพาน เพื่อชาวพุทธ จะได้จาริกมากราบไหว้บูชาเป็นการระลึกถึงพระพุทธองค์ผู้ทรงคุณอนันต์ หลังจากเสร็จสิ้นการทำสังคายนาครั้งที่3พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งพระสมณทูตไปประกาศพระศาสนา ยังดินแดนไกลโพ้นถึง9สาย พระสมณทูตสายที่1ส่งพระมัชชันติกะและคณะไปยังแคว้นกัสมิละ และคันธาระ ปัจจุบันคือแคชเมียร์และปากีสถาน พระสมณทูตสายที่2ส่งพระมหาเทวะและคณะ ไปยังมหิสมณฑล ปัจจุบันคือรัฐไมซอร์ ภาคใต้ของอินเดีย พระสมณทูตสายที่3ส่งพระรักขิตะและคณะ ไปยังแคว้นวนวาสีประเทศอยู่ทางตอนเหนือของรัฐไมซอร์ พระสมณทูตสายที่ 4ส่งพระธรรมรักขิตะและคณะ ไปยังอปรันตกะชนบท ปัจจุบันอยู่แถบตอนเหนือของบอมเบย์ พระสมณทูตสายที่ 5ส่งพระมหาธรรมรักขิตะและคณะ ไปยังแคว้นมหาราช อยู่แถบปูนาในปัจจุบัน พระสมณทูตสายที่ 6ส่งพระมหารักขิตะและคณะไปยังโยนกประเทศ อยู่ตอนเหนือของประเทศอิหร่าน เปอร์เซีย พระสมณทูตสายที่ 7ส่งพระมัชฌิมะและพระมหาเถระอีก 4 รูป ไปยังหิมวัน เชิงเขาหิมาลัยปัจจุบันคือประเทศเนปาล พระสมณทูตสายที่ 8ส่งพระโสนะกับพระอุตระ และคณะไปยังสุวรรณภูมิ คือพม่า ไทย หรือเอเชียอาคเนย์ พระสมณทูตสายที่ 9พระมหินทเถระพร้อมด้วยศิษย์พระโมคคัลลีบุตติสะอีก 4 รูปไปศรีลังกา คือพระอิทธิยพร พระอุติยะ พระสมพละ และพระภัทรสาละ และสุมนสมณเณร พร้อมด้วยอุบาสก การต่อมา จะมีการบวชพระภิกษุณีในศรีลังกา ได้โปรดให้ พระสังฆมิตาเถรีไปเป็นอุปัชฌาย์ฝ่ายภิกษุณี และได้อัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาไปปลูกณเมืองอนุราชปุระ และปัจจุบันต้นพระศรีมหาโพธิ์ยังมีชีวิตอยู่ จนถึงปัจจุบันนี้นับได้
2,300 ปี ท่านผู้ใฝ่ธรรม พระเจ้าอโศกมหาราชมีพระมเหสีที่สำคัญ3พระองค์คือ องค์ที่หนึ่งพระนางเวทิสา พระมารดาของพระมหินเถระและพระสังฆมิตตาเถรีองค์อรหันต์ พระมเหสีองค์ที่สองพระนางอลันทิมิตตาสวรรคตในปีพุทธศักราช 47 องค์ที่สามพระนางติสยรักษิตา สถาปนาเป็นอัครมเหสีเมื่อปีพุทธศักราช 252 พระนางคือพระมเหสีที่อิจฉาต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จไปนั่งสมาธิบำเพ็ญบุญครั้งละนานๆที่พุทธคยา พระนางให้นางนัคราสาวใช้แอบเอาน้ำร้อนผสมยาพิษไปราดที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ จนเป็นเหตุให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เหี่ยวเฉาและตายในที่สุด พระเจ้าอโศกมหาราชทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ได้ทรงอธิษฐานจนต้นพระศรีมหาโพธิ์งอกขึ้นมาใหม่ เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สอง ซึ่งท่านผู้แสวงบุญจะได้ฟังรายละเอียดเรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้งสี่ต้น เมื่อคณะของเราเดินทางไปถึงพุทธคยา พร้อมทั้งจะได้ไปกราบไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ชื่นใจ เมื่อตอนปลายรัชกาลของพระเจ้าอโศกมหาราช พระราชโอรสผู้เป็นรัชทายาท ยึดอำนาจยึดท้องพระคลังหลวง สั่งห้ามพระเจ้าอโศกมหาราชมิให้เบิกเงินจากท้องพระคลังโดยเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใดๆเนื่องด้วยพระเจ้าอโศกมหาราชได้ใช้เงินในท้องพระคลังจนใกล้จะหมด พระเจ้าอโศกมหาราชเสียพระทัยมากจนประชวรหนัก เมื่อใกล้จะสวรรคต พระองค์ได้ตั้งจิตมั่นในพระพุทธศาสนา ในพระรัตนตรัย ทรงมอบสมบัติส่วนตัวชิ้นสุดท้ายที่มีอยู่ คือมะม่วงเพียงชิ้นเดียว กำชับให้อมาตย์นำไปถวายพระ พร้อมกับกล่าวว่า
นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเรา เราไม่มีอำนาจ ไม่มีทรัพย์ ไม่มีกำลังใดๆพอที่จะหาของมีค่า ไปถวายพระเถระผู้ทรงศีล ได้อีกแล้ว
พระเจ้าอโศกมหาราช สวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 255 พระองค์ได้รับสมัญญาว่า พระเจ้าธรรมโศกราช พระคัมภีร์ทีปวงศ์เรียกพระองค์ว่า ปิยทัสสี แปลว่า ผู้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา